睡觉睡觉วันนี้ Poppy Yang 老师ก็มี 10 คู่คำศัพท์ภาษาจีนที่ออกเสียงคล้ายๆกัน และหลายๆ คนก็มักจะฟังผิดแล้วก็เข้าใจผิด มันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตอบผิดค่ะ เวลาคุยกับคนจีนก็เลยแบบว่าสับสนนะคะ เรามาดูคู่แรกเลยคือคำว่า睡觉睡觉เอ้ยแม่คล้ายๆกันเลยนะ睡觉睡觉睡觉นอนหลับ水饺อันนี้คือเกี๊ยวต้มนะคะ คือดัมปิ้งที่คนจีนทานกันในวันตรุษจีน หรือว่าในเทศกาลต่างๆ睡觉睡觉网上กับ晚上网上晚上网อันนี้นะคะจะเป็นเสียงของตัว G คือเสียงของงองู มันจะเป็น网上อันนี้คือบนออนไลน์หรือบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ网上กับอีกคำหนึ่งคือ晚上晚上จะเป็น W